สวัสดีตอนเช้าครับ เช้า นี้อยู่ที่สถานีรถไฟเซบียาครับ ออกเดินทางตั้งแต่เช้าเพื่อที่จะไป Ronda เสียดายอยู่เซบียาเวลาไม่นานนะครับ <coughs> มีเวลาไม่เยอะมากถึงเซบียาก็ อาจจะเป็นเพราะการเดินทางกับรถไฟ <coughs> ใช้เวลาเยอะ วันนี้เช้านี้ก็ได้กาแฟ แล้วก็ได้แซนด์วิช แซนด์วิชที่นี่ราคาสูงมาก ไอ้เจ้าเนี่ยตั้งแปดยูโรเนี่ย ตกใจเหมือนกัน แปด ยูโรนี่กินอะไรได้เยอะเลยเหมือนกัน ก็เดี๋ยว เดินทางจาก เซบียาไป Ronda ใช้เวลาประมาณ สาม ชั่วโมง สาม ชั่วโมง มันน่าจะเป็นรอนขึ้นเขา Ronda นี้ เป็นเมืองอยู่บน เขาเรียกอะไร เขาหัวตัด เป็นหน้าผา รอบๆเมืองจะเป็นหน้าผาหมดเลย ผมก็เคยไปแหละ ตั้งแต่สมัยเป็นวัยรุ่นเป็น <coughs> ตอนนี้ก็จะไปอีกครับ เมื่อคืนสนุกมาก สนุกจริงๆกับ ระบำฟลาเมงโก สนุกมาก เพิ่งเคยได้ดูครั้งแรก สมัยนู่นมาก็ไม่ได้สนใจที่จะดู แต่ตอนนี้แบบเออแก่แล้ว เข้าไปนั่งดูสนุกจริงครับ งั้นเดี๋ยวขอใช้เวลากับกาแฟแล้วก็แซนด์วิชผม แล้วก็เดี๋ยวจะพักก็จะออกเดินทางไปที่ Ronda แล้วเจอกันที่ Ronda นะครับ นอน แล้วก็มา อยู่บนรถไฟเตรียมตัวเพื่อที่จะเดินทางไป Ronda นะครับ รถไฟจะวิ่งไปที่ โกโดบาแล้วก็มาลากา แต่ก่อนจะไปถึงมาลากาก็จะผ่าน Ronda ไปก่อน ง่วง ได้กาแฟกับ ได้ แฮมเบอร์เกอร์ ไม่ใช่แฮมเบอร์เกอร์สิ ได้โดนัทกับได้แซนด์วิชมา แซนด์วิชอันเล็กๆนะครับ อันเล็กๆ จะเป็นแซนด์วิช jamón แล้วก็ชีส jamón <coughs> กับชีสนะครับ ตกใจราคาเหมือนกัน แปด ยูโร แม่เจ้าทำไมมันแพงขนาดนี้ ก็ เห็นดูแล้วถึง Ronda ก็น่าจะ ห้าโมงเช้า ห้าโมงเช้าก็ไปหาโรงแรมแล้วก็เดี๋ยวเดิน เล่นรอบๆมา Ronda ไม่รู้ว่า Ronda วันนี้จะมีโชว์ สู้รบสู้วัวกระทิงหรือเปล่านะครับ ถ้ามีก็กะว่าจะดู ดูให้มันครบๆ เพราะเราไม่รู้ว่าเราจะมาอีกเมื่อไหร่ <coughs> ว่าก็เริ่มจะ อยากไปเบ็ดเข็มไปที่อื่นบ้าง เหนื่อย เมื่อคืนนอนไม่หลับ เวลาเปลี่ยนที่นอนแล้วนอนไม่หลับตลอด นอนไม่หลับมาสองคืนแล้วเพราะว่าสะดุ้งตื่นขึ้นมา อีกอย่างหนึ่งก็โฮสเทลเมื่อคืนก็วัยรุ่นก็ เสียงดังวุ่นวายทั้งคืน ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยว ไปเจอกันที่ Ronda นะครับ เดี๋ยวจะพาเที่ยวเมืองนี้กัน เป็นเมืองสุดท้ายก่อนที่ผมจะกลับมาลากา เจอกันกับลุงครับ แล้วเราก็ ตกรถไฟ มาจับรถบัส ตั๋วที่ใช้มาครึ่งทางก็ทิ้งเลย เราไม่รู้จริงๆว่า มันจะต้องเปลี่ยนรถไฟที่สถานีก่อนถึงมาลากา ไอเราก็นั่งเพลินดูวิว สุดท้ายเป็นไงล่ะ เข้ามาถึงมาลากา ตกรถแล้วก็ได้ไปกับรถ บัส เสียเวลาไปอีกสองชั่วโมงครับ นอกจากสองชั่วโมงที่เสียไปก็เสียตังค์ไปอีกด้วย สิบเอ็ด ยูโร แต่ยังไง ก็ต้องไปให้ได้ เพราะว่าจองโรงแรมไว้แล้ว แล้วก็ซื้อตั๋วรถไฟจาก Ronda มามาลากา ครับ อย่างนี้แหละ <laughs> การเดินทางถ้าเรา ไม่ดูดี เมื่อเช้าก็ถามเขา เขาก็พูดภาษาสเปน แต่ไม่โทษเขาหรอก โทษเราเองนี่แหละ เรื่องการเดินทาง ถ้าไม่มีอะไรอย่างนี้ก็ มันไม่สนุกหรอก แต่ว่าถ้ามีเราก็ต้องแก้ปัญหาตัวเองได้ โอเค รถออกเที่ยง <laughs> ชั่วโมงนิดๆ ไป ยังไงก็เที่ยวกับรถบัสก็ได้ รถบัสไปสเปนแหละ แล้วผมก็เตรียมตัวออกเดินทางไป Ronda นะครับ หลังจากรอมาหนึ่งชั่วโมงนิดๆ ก็ ตกรถไฟเลยได้ไปกับ รถทัวร์ ก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง ความจริงตอนนี้ผมควรจะอยู่ที่ Ronda แล้วถ้าไม่ตกรถไฟนะครับ แต่ไม่เป็นไร เราอย่าไปเครียด อย่าไปซีเรียส ถ้าเรายังแก้ปัญหาได้อยู่นะครับ ถึงแก้ปัญหาไม่ได้ เราก็หาวิธี หาวิธีที่จะแก้ปัญหามันให้ได้ เพราะว่าถ้าเกิดเราไปซีเรียส เราไปเครียดกับสิ่งเหล่านี้ มันจะทำให้การเดินทางเที่ยวเราไม่สนุก มันจะทำให้การเดินทางเที่ยวเรากร่อย และยิ่งถ้าเราไปกับใคร ไปกับ คนอื่นยิ่งจะกร่อยมากกว่าเดิม มันจะยิ่งสร้างบรรยากาศให้เสีย เอาเป็นว่าถ้าเราแก้ปัญหาได้ แก้ปัญหาไป เพราะยังไงเรามาเที่ยวเราไม่ได้ไปทำงานนะครับ ก็จากนี้ใช้เวลาสองชั่วโมง จะถึงก็ประมาณบ่ายสอง บ่ายสอง บ่ายสอง ซึ่งก็ช้ากว่ากำหนดสามชั่วโมง แต่ไม่เป็นไร ก็ยังมีเวลาเที่ยว เพราะว่า Ronda ก็ไม่ใช่เมืองใหญ่ ไม่ใช่เมืองใหญ่มาก ผมไปแค่เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันสวย และผมอยากจะไปเจอมันอีกครั้ง จากนี้ผมก็จะใช้เวลานอนพักผ่อนหรือดูวิวสองข้างทางที่เป็นวิ่งเลียบภูเขาไป <coughs> อ้าวลืมบอกว่าขนส่งสาธารณะที่นี่เขายังบังคับให้เราใส่แมสนะครับ ในการใช้ขนส่งสาธารณะที่นี่ ก็ถือติดแมสไว้ด้วย ถ้าเวลาเที่ยวในยุโรปหรือเที่ยวที่ไหน เพราะว่าบางประเทศเขายังให้ใช้อยู่ แต่ที่สวิตไม่ได้ใช้แล้ว แล้วเราก็มาถึง Ronda เป็นที่เรียบร้อย ใช้เวลาชั่วโมงครึ่งเอง ไม่นานมาก อยู่ดีๆ รถก็มาโผล่บนเขา <laughs> นอนหลับ หลับไปได้นิดนึงครับ ก็ดูวิวข้างทางสวยดีแห้งแห้ง ก็ถึง Ronda แล้ว ก็มีเวลา จนถึงพรุ่งนี้เช้า ตอนนี้ในหัวกำลังคิดอยู่ ว่าพรุ่งนี้เราจะกลับรถทัวร์ดีไหมหรือว่าจะกลับหรือจะทิ้งตั๋ว สิบสี่ ยูโร รถไฟแล้วก็นั่งรถทัวร์ช่วงบ่ายกลับ เพราะว่าพรุ่งนี้เดินทางเช้ามาก เจ็ดโมงเช้า แล้วก็เราก็ไปถึงมาลากาก็ขี้เกียจไม่รู้จะทำอะไร ตอนนี้ร้อนก็เดี๋ยวจะเดินหาโรงแรมไม่รู้ว่าโรงแรมจะอยู่ไหนนะครับ เพราะว่าตอนจองมาเราจองโรงแรมที่อยู่ใกล้สถานีรถไฟ แต่เรามาบขสก็เลยไม่รู้ว่าโรงแรมอยู่ไหน แต่คิดว่าไม่ไกล เพราะว่า Ronda เป็นเมืองที่ไม่ใหญ่มาก <coughs> เป็นเมืองไม่ใหญ่มาก ก็เดี๋ยวจะเดินหาโรงแรมกัน แล้วก็เดี๋ยวเสร็จเอาของไว้เสร็จก็จะพาไปดูร้านสู้วัวกระทิงที่เป็นร้านที่เก่าแก่ที่สุดในสเปน โอเค เดี๋ยวไปเจอกันครับหาโรงแรมเจอแล้ว <laughs> เมืองไม่ใหญ่ก็เลยหาโรงแรมไม่ยาก ก็โรงแรมสองดาว ก็เดี๋ยวจะเข้าไปเช็คอินจะมาเช็คอินเสร็จแล้วก็จะพาเที่ยวเอออินสตาอินสตาโอเค
The name is Chai City.
No, this is family name.
Okay. Shara Sharafan.
Yeah, it's very long, Jakapan. <laughs>
<laughs> Chai
Yes.
City.
Yep. But actually from Thailand.
Okay, thank you.
Thank you.
<laughs> Okay, I need a signature here.
Yep. Okay.
<laughs>
Sure.
Perfect. Your room is two hundred nine
Okay.
in the second floor.
Okay. Thank you very much.
Here, elevator or stairs.
Okay. Thank you.
Uh, when you go to the street, the key of the room here in reception.
Mm-hmm. The key. Oh, leave it reception.
Here, always one person here,
Okay.
twenty-four hours.
Okay. Thank you very much.
Okay,
Thank you.
you're welcome.
Thank you ครับ จริงๆแค่ขึ้นมาตรงนี้แล้วก็เดินมาตรงนี้ก็เจอห้องแล้ว แต่นี่เขาเดินวน โอเค ไปดูห้องกัน ห้องเปิดทิ้งไปเลย ตามสไตล์ ห้องพักที่สเปนสองดาวหนึ่งดาว เล็ก โอ้เตียงเล็กกว่าเมื่อวานอีก ห้องน้ำจองมาในราคา ยี่สิบสอง ยูโรครับ ประมาณ แปดร้อย บาท ก็ แปดร้อย บาทถ้ามาอยู่ต่างประเทศมาเที่ยวที่ยุโรปผมว่าไม่แพง ก็นี่แหละครับ ถ้าเรามาเที่ยวที่นี่ ก็หาอะไรที่มันถูกๆแบบนี้ <laughs> สะใจดี กว่าจะมาถึง ขอนอน เอกเขนกแป๊บหนึ่ง แล้วก็ค่อยๆออกเดินทางไปดู ลานสู้วัวกระทิง ดูให้หมด ร้อน มีแอร์ไหมนี่ มีอยู่ โอเค ที่นี่ไม่เปิดแอร์ทิ้งไว้ ร้อน เอาเสื้อมาสองตัว แต่ไม่เป็นไรคนเดินทางเที่ยวอย่างนี้แหละครับ ลดเสื้อผ้าลดอะไรได้เยอะ ลดได้เยอะๆยิ่งดี ก็ถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็ใส่ตัวเดิมกัน เวลาเที่ยว ใส่ตัวเดิมเราจะเห็นว่า backpacker นี่ก็จะแบบ ตัวจะเหม็น แต่ผมก็พยายามทำไม่ให้ตัวเหม็นนะ เพราะผมไม่ใช่ backpacker จนแล้วจนรอด ผมก็เข้ามาที่ลานสู้วัวกระทิงนะครับ เข้ามามีทั้งพิพิธภัณฑ์ และก็ให้ดูลานสู้วัวกระทิง ที่เรียกว่า Plaza de Toros de Ronda นะครับ อ่าเป็นลานสู้วัวกระทิงที่เก่าแก่ที่สุดในสเปน สร้างมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างใน ก่อนจะเข้าไปถึงข้างในก็มันก็จะมีพิพิธภัณฑ์ให้ดู แล้วก็เสร็จจากพิพิธภัณฑ์ก็จะเป็นลานสู้วัวกระทิงที่เราสามารถเดินเข้าไปได้ ค่าเข้าอยู่ที่ แปด ยูโร แต่ถ้าใครอยากอ่าน audio guide ก็เพิ่มอีก หนึ่งยูโรห้าสิบ ก็ถามว่าแพงก็แพงระดับหนึ่ง ก็แพงอยู่ ถ้าเป็นที่สเปนนะครับแล้วผมก็มาอยู่ที่ลานสู้วัวกระทิงนะครับ ตรงนี้นะครับ มีชื่อว่า Plaza de Toros de Ronda นะครับ อยู่ที่เมือง Ronda เมืองที่ผมมาวันนี้ เขาบอกว่าที่นี่เนี่ยจะเป็นลานสู้วัวกระทิงที่มีที่เก่าแก่ที่สุดในสเปนนะครับ ก็มีมาตั้งแต่ปี หนึ่งพัน อ่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตั้งแต่คริสตศตวรรษ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ <coughs> ปัจจุบันนี้ได้ใช้งานไหม อ่า ก็ยังได้ใช้งานเป็นพิพิธภัณฑ์ อาจจะมีการจัดเทศกาลบ้าง เทศกาลสู้วัวกระทิง ซึ่งตามที่ผมอ่านดูก็เป็นเดือนหน้า เขาก็ยังคงมีจัดเป็นงานเทศกาลสู้วัวกระทิง ก็อาจจะได้ดูการสู้วัวกระทิง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยกฎหมายเนี่ยเขาได้ออกมาว่าห้ามให้มีการสู้วัวกระทิง เพราะว่ามันเป็นการทารุณกรรมสัตว์ แต่ของที่ Ronda หรือที่แคว้นอันดาลูเซียที่นี่เนี่ยมันเป็นวัฒนธรรมเก่าแก่ของเขา เขาก็ยังต่อต้าน เขาก็ยังอยากที่จะมีมันอยู่ อยากที่จะให้วัฒนธรรมตรงนี้ ยังอยู่ที่แคว้นเขา ซึ่งก็จะมีที่มาลากา ที่ Ronda ที่เซบียาที่ยังคงมีวัฒนธรรม แต่ว่าจัดเป็นแค่เทศกาลเท่านั้น ไม่ได้มีสู้วัวกระทิงทุกอาทิตย์เหมือน เหมือนเมื่อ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 นานมาเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ ก็เข้าใจทั้งสองส่วน เข้าใจทั้งสองฝ่าย ผมคิดว่านะ เพราะว่าหนึ่งก็ส่วนที่เป็นสมัยใหม่หน่อยก็จะบอกว่าเอ้ยนั่นมันเป็นเรื่องทารุณกรรมสัตว์ แต่ส่วนที่เป็นคนที่เขาอยากรักษาวัฒนธรรมไว้ก็บอกว่าอันนี้มันเป็นวัฒนธรรมเก่าแก่ของเขาที่อยากเก็บรักษาไว้ ทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็ได้มาอยู่ที่ Ronda ที่นี่และผมก็พามาดู ลานสู้วัวกระทิง ถึงแม้ว่าจะไม่มีการสู้วัวกระทิงให้ได้เห็น ก็ไม่เป็นไร ก็ถือซะว่าได้มาเที่ยวได้มาพักผ่อนเหมือนกัน ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะทำใจได้ไหมเวลาผม มาดู อ่าเห็นอะไรอย่างนี้ เห็นเลือดเห็นอะไรอย่างเงี้ย เมื่อก่อนน่ะ ผมน่ะ พยายามจะเข้าไปดูที่มาลากาสมัยเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว ที่ผมมา แต่จนแล้วจนรอดผมก็ ไม่กล้าเข้า <laughs> เพราะเพื่อนก็ถามว่ามึงเอาจริงเหรออะไรเงี้ย ผมก็บอกว่า เออ งั้นไม่เป็นไร ก็นี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะพาเที่ยวใน Ronda เพราะว่า วันนี้จะพาเที่ยวใน Ronda แม้จะเที่ยวไม่เยอะมาก เพราะว่าผมเนี่ยตกรถเมล์ <laughs> ตกรถไฟก็ได้จับรถทัวร์มาที่นี่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็จะพาเที่ยวเท่าที่เที่ยวได้เหมือนทุกครั้งที่พูดเลยครับ ไปไปเที่ยวด้วยกันกับผม ไปเที่ยวด้วยกันกับ Lung Run Alone ครับ ร้อนๆอย่างนี้แหละ เดี๋ยวจะพาเข้าไปวิ่งใน ลานตรงกลางเลยของ ลานสู้วัวกระทิงครับ เดี๋ยวจะพาหมุนดูรอบๆว่ามันเป็นยังไง โอเค พร้อมบอก ถ้าถึงตรงกลางแล้วเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดู one two three four.